สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Power Up นะครับผม สำหรับวันนี้เองนะครับผมก็จะมาสอนเทคนิคนะครับในการทำตัวหนังสือหัวข้ออีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมเคยสอนทำตัวหนังสือให้มันน่ารักไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นแบบ วาดแสงขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับตัวนั้นนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับจะทำขึ้นมาสำหรับงานปีใหม่ งานของขวัญงานวาเลนไทน์อะไรเงี้ยมันเป็นโอกาสสำคัญสำคัญอะไรเงี้ย ถ้าเราใช้ฟอนต์ตัวนี้นะครับบวกกับ เอฟเฟกต์แสงนะครับที่ผม จะพาทำในวันนี้นะครับ ผมรับรองได้ว่าตัวหนังสือตัวนี้ หรือว่าฟอนต์ข้อความเนี่ยมันจะพิเศษมากกว่าเดิมแน่นอนครับ เราไปลุยในคลิปดีกว่านะครับผมไม่อยากพูดยาวละ โอเค เราต้องทำอะไรบ้างหนึ่งเลยนะครับ ต้องดาวน์โหลดฟอนต์นะครับ ฟอนต์นะครับให้พิมพ์ใน Google ไปเลยว่าฟอนต์ปีใหม่นะครับ ฟอนต์ปีใหม่ ปึ๊บปัง นี่คลิกไปใน font.com นะครับ เราจะเห็นว่ามีฟอนต์ตัวนี้นะครับ มันจะชื่อ Apo นะครับ โหลดลงมาในคอมของเราเลย ปึ๊บฟอนต์ตัวนี้มันเป็นฟอนต์ฟรีนะครับ เราสามารถโหลดมาใช้ได้เลย ผมจะ new folder ขึ้นมาโฟลเดอร์หนึ่งแล้วกัน ปึ๊บ แสดงในโฟลเดอร์ แล้วก็แตกไฟล์นะครับ นี่ เพื่อนๆอาจจะได้ความรู้ในการลงฟอนต์ด้วยนะครับเนี่ยให้คุม 2 ตัวทั้ง 2 ตัวเลยนะ แล้วก็คลิกขวา ติดตั้งสำหรับผู้ใช้ทั้งหมดนะครับเนี่ย ปึ๊บ โอเค อันนี้คือเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาพิมพ์ตัวหนังสือกัน ก่อนอื่นก็ new file ขึ้นมาไฟล์หนึ่งนะครับ ผมเอาขนาด 1,200 คูณ 1,200 แล้วกัน เมื่อได้อย่างนี้แล้วนะครับ ก็พิมพ์ว่าสวัสดีปีใหม่ก็ได้สวัสดี ปีใหม่ปึ้ง ก็ขยายขึ้นมานะครับ กด Ctrl T นะครับในการขยายปึ๊บ แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์นะครับ ให้มาตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น R Pro S O V แล้วก็ R Pro นี่ไง เจอละ เราก็จะได้ฟอนต์ R Pro มาแล้ว ทีนี้นะครับ มันก็ยังแบบดูไม่ว้าวใช่ไหม การที่เราทำฟอนต์เราต้องทำให้มันว้าวนะครับ นี่ เราก็จะมาเล่นสีมันนะครับ โดยการที่ไปที่ ดับเบิลคลิกไปที่ layer นะครับ มันก็จะขึ้น layer style ขึ้นมา แล้วก็ไปที่ gradient เหมือนเดิม รอบนี้ผมจะใช้เป็นคู่สีเอา สีปีใหม่ก็ต้องสีฟ้าสีแดงอะไรเงี้ยหรอ เอาสีแดงก็ได้ นี่ ปึ๊บ อันนี้ก็ ออกชมพูแล้วกัน ให้มันไปทางชมพู ประมาณนี้ ได้อยู่มั้ง ก็มันยังไม่ว้าวเท่าไหร่ เราก็จะมาวาดแสงนะครับ วิธีการวาดแสงสำหรับฟอนต์นี้นะครับ ผมแนะนำเลย วิธีการนี้นะครับ ทำแบบผมเลยทำตามเลย ก็คือสร้าง layer ใหม่ขึ้นมานะครับ 1 ตัวปึ้ง แล้วก็ใช้ brush เหมือนเดิม เหมือนกับคลิปสอนทำแบบฟอนต์น่ารักน่ารักเลย แต่เราจะไม่วาดแบบจุดแบบนั้นนะครับ วาดแบบขีดเส้นแล้วก็จุดนะครับ เราจะไม่วาดแบบนั้น เราจะทำแบบหยักๆนะครับ นี่ทำแบบหยักประมาณนี้ 1 2 3 อย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้มันใหญ่ไปนะครับ ผมก็จะ เอาเล็กลงหน่อย 1 2 3 อย่างนี้ปึ๊บ 1 2 3 อย่างนี้ แต่ว่าเพื่อนๆนะครับ อาจจะแบบใส่2หยักก็ได้นะปึ๊บประมาณนี้ก็ได้ นี่ ปึ๊บ ขีดหยักไปหยักมานั่นเอง <laughs> ขีดตามช่วงที่มันใหญ่นะ นี่ เห็นไหม ฟอนต์มันจะมีรูปทรงโค้ง เหมือนริบบิ้นนะครับ ช่วงแถบข้างหน้านะครับมันจะเป็นการสะท้อนแสงนะครับ เหมือนเราสาดแสงเข้าไปนะครับ ตรงๆอย่างเงี้ย พอโดนฟอนต์ตัวที่เป็นริบบิ้นฝั่งที่สะท้อนแสงมันก็จะเป็นข้างหน้าใช่ไหม ส่วนไอ้ขาวๆเนี่ยมันก็จะเป็นข้างหลัง มันก็จะไม่สะท้อนแสงเท่าไหร่นะครับ นี่ แล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะระบายแค่ข้างหน้า ฟึบฟึบประมาณนี้ ฟึบฟึบฟึบ <laughs> ง่ายไหมทุกคน นี่ อันนี้ยาวไป ข้อสำคัญอย่าให้มันยาวเกินไปนะ มันจะดูไม่สวย แล้วก็นะ อย่า ไม่ใช่ว่าแบบเอาไประบายตรงส่วนที่มันแบบติดขอบแบบนี้นะ ไม่เอานะ เราต้องระบายช่วงกึ่งกลาง ช่วงที่มันหนาๆนะ นี่ ปุ๊บ ประมาณนี้ นี่ อันนี้ก็จะใส่ตรงกลางแล้วกัน เพราะว่ามันแถบยาว 1 2 3 เอ้ย เราต้องแก้ฟอนต์หน่อยนะครับ นี่ ตัวไม้เอกของเรามัน ลอยขึ้นไปเยอะเกินนะครับ เราก็จะมา คุมมันนะครับ โดยการคลิกไปที่บรรทัดข้างหลังตัวไม้เอกนะครับ แล้วก็กดชิปนะครับ แล้วก็กดลูกศรเลื่อนมาฝั่งไม้เอกนะครับ ปึ๊บ 1 ที ตอนนี้มัน selection ไม้เอกอยู่นะครับ เราหลังจากนั้นให้มาที่ตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่าอะไร เป็นบล็อกสำหรับแก้ไขตัวหนังสือนะครับ นี่ เราก็จะมาปรับตรงนี้นะครับ ตรงตัว A แล้วก็ มีลูกศรขีด แล้วก็มี A อยู่ข้างบนนี้ครับ เราก็เลื่อนมันลงมา เลื่อนมันลงมา เลื่อนลงมา ประมาณนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็อย่าลืมไปเอาเงาของเรามานะ นี่ นี่ <laughs> เอาเงามาใส่ด้วยปึ๊บเป็นไง สวยแล้วใช่ไหม นี่จากเดิมเป็นอย่างนี้ ใส่ gradient เข้าไปแล้วก็ใส่เงาให้เป็นไง สวยเลย จริงๆผมว่าสีแดงมันไม่ค่อยสวยเราก็อาจจะใช้เป็นสีชมพูก็ได้ เพราะว่ามันจะได้ดูหวานๆหน่อย ปึ๊บ อันนี้ก็เป็นชมพูเข้มปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่ก็ชมพูอ่อนไปเลย เขียวได้ไหม ฟ้าฟ้าก็ได้อยู่ นี่ โอเคเลยอันนี้โอเคเลย ก็ลองไปทำดูนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอที่แบบเราทำฟอนต์นะครับให้มันสวยขึ้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับให้กับช่อง Power Up ของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับคอมเมนต์ด้วยคอมเมนต์ว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติม อยากให้สอนวิธีทำตัวหนังสือแบบไหน อยากให้ แนะนำโปรแกรมอะไรอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ เพราะว่าผม ก็อยาก ตอบแชทอยากอ่านคอมเมนต์อะไรเงี้ยเพื่อเป็นกำลังใจจริงๆ การทำคลิปวิดีโอเนี่ยผม มองว่ามันไม่ได้อะไรเลยนะ <laughs> สำหรับผมตอนนี้นะ เพราะว่าช่องของผมถึงมันจะ1,000 sub แต่มันก็ไม่ได้สร้างรายได้สร้างอะไรให้ผม บางคนอาจจะมองว่ามันเป็น passive income แต่ว่า ผมมองว่าตอนนี้มันไม่ใช่ละ มันคือความสนุกคือเราอยากให้อะไรมากกว่ากับท่านผู้ชมอะไรเงี้ย ผมก็ทำให้เต็มที่แล้วกันอาจจะมีบางครั้งที่ขาดหายไปนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วย แต่ว่าก็จะพยายามอัพคลิปนะครับ แล้วก็เนื่องจากปีใหม่ด้วย ผมก็จะตั้งเป้าหมายใหม่นะครับ ในการทำช่องอะไรเงี้ย สุดท้ายนี้นะครับ ผมอยากจะบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนนะครับ ความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่นั่นตลอดนะครับ ผมเชื่อว่านะครับ ถึงทุกคนจะไม่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองทำนะครับ แต่ยังไงก็ดีนะครับ ชีวิตของทุกคนจะต้องเปลี่ยนไปเพราะความพยายามของตัวเองนั่นแหละครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย